สวัสดีครับ มาพบกับ O R A CUBE ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำ OLL ตัวหนึ่งนะครับ ที่มันสังเกตค่อนข้างง่ายนะครับ ดูง่ายมาก มันก็มาจาก แซด บี แอล นั่นแหละครับสำหรับเคสนี้ครับ ดูง่ายมากครับสำหรับรถถังตัวนี้ สังเกตดีๆนะครับทำไมครับ มันจะจบลูกแล้วเห็นป่ะครับ นี่จะเต็มแล้ว อันนี้ก็จะเต็มแล้ว เห็นป่ะ สังเกตดีครับ มันผิดแค่ตัวนี้ครับ ไอตัวไฟที่เนี่ย คือมันแค่พลิกอะที่จริงมันเป็นซีที่จริงมัน ถ้าเราพลิกอย่างเงี้ย ก็คือจบลูกแล้ว พลิกอย่างเงี้ย แต่ว่ามันแค่พลิกออกมาอย่างงี้ คือมันผิดแค่สองตัวเนี้ย ที่เห็นป่ะ มันจะเสร็จหมดแล้วสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เราก็จะเล่น OL ปกติถูกป่ะครับ แล้วก็ตามด้วย พี โอ แอล แต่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 สำหรับคนที่รู้นะครับ เขาก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ เอาไฟเนี่ยไปทางซ้ายนะครับ เราจะเล่นงี้นะครับ ขวาลง วนทางขวา ขวาขึ้น วนทางขวา ขวาลง วนสองครั้ง ขวาขึ้น ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยครับ เมื่อกี้มันจะเป็นสูตรปลานะครับ แล้วคราวนี้พอเล่นสูตรปลาเสร็จเราก็ได้สูตรปลาอีกนะครับ ซึ่งสูตรปลาอย่างนี้ครับ เราก็เล่นอย่างนี้ต่อครับ ทางซ้ายเราเล่นซ้ายขึ้น วนทางขวา ซ้าย ลง วนทางขวา ซ้ายลง วนสองครั้ง ซ้ายขึ้น แค่นี้ครับ จบลูกแล้วเป็นไงครับ ไม่ต้องเล่น พี โอ แอล ต่อครับ เป็นไงครับ ค่อนข้างง่ายเลยใช่ไหมอ่าลองดูอีกรอบนะครับสำหรับอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากใช้มือทางซ้ายนะครับ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมครับ สุดปลาอันแรกครับ ขวาลง วนทางขวา ขวาขึ้น วนทางขวา ขวาลง วนสองครั้ง ขวาขึ้นสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นมือซ้ายครับ แล้วก็บิด ยู สอง มาครับ ยู สอง ก็ขวาสองครับ แล้วก็ขวาขึ้น วนทางวนทางซ้าย ขวาลง วนทางซ้าย ขวาขึ้น วนทางวนสองครั้งครับ ขวาลงแค่นี้ครับ ก็จบลูกครับ เป็นการแนะนำสำหรับตัวที่เจอง่ายๆนะครับสำหรับ OL ที่มันดูง่ายมากครับ เราจะไม่ต้องเสียเวลาเล่น พี โอ แอล นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนที่ดูนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ